นื้อมาใหม่ๆครับมื้อนี้ กับบรรยากาศ เช้าๆแบบนี้ นี่แหละครับเดี๋ยวสิได้มาก้อยครับ ก้อยเด็กนี่แหละครับเขาเจ้าว่าก้อยเด็กก้อยแต่เช้า เดี๋ยวสิได้มาฟักเลยครับ มีเมียดตู้เขาเขาสละเมียดก็ได้ เนี่ยก็ได้มาใหม่ๆเช้าๆแบบนี้โอ้ ก้อยขมๆเผ็ดๆนี่เขาทาอยู่เด้ครับ เฮ็ดก้อนเดียวพอครับเพราะว่ามื้อนี้กินสองคน ก้อนส่ำนี้ก็พอดีแล้วครับญาติกันกินแซ่บๆ ผมสิเฮ็ดแบบฟัก มื้อนี้สับมุน อืม ฟักไปเรื่อยๆเลยครับโอ้ ใครอยู่ห้องข้างๆเขาเจ้ากลับบ้านหมดครับ ฟักแต่เช้าได้อยู่ อืม แซ่บๆแล้วครับเมนูอีสานบ้านเฮาคือเก่าแหละครับ อืม สับไปเลย คันมันติดมีดเขาเจ้าว่าเอาใส่อันสีแดงๆนี่ครับรูปมีดมันบ่ติดมีด เขียงไม้ขามใหญ่ โอ้ได้มากขนาดครับคน สำหรับคนมักเฮ็ดกับข้าวเนาะ มักปานหยังล่ะครับนี่ คือผม ได้เขียงใหญ่ๆมาก็มักขนาดแล้วนี่ เขียงไม้มะขาม สับ บ่ได้เอามุนคักดอกครับเพราะว่าเป็น สับแบบ หยาบๆจักแน่นี่ล่ะ ผมบ่ได้เอามุนคักดอกครับว่าเป็นตอนแน่ยำ ง่ายๆ โอ้เฮ็ดเผ็ดๆขมๆนี่สิ เข้าท่าอยู่เดะผมว่า มาแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อข้าวเหนียวกำลังนึ่งคาอยู่ ข้าวเหนียวร้อนๆนี่โอ้ย เข้ากันเป็นหยังล่ะครับนี่ พอแล้วครับส่ำนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวสิได้มาซอยหอมเด้อบัด นี้ ผมจะใส่เป็นมื้อนี้ขาดบ่ได้นี่ล่ะ ก้อยนี่ ขาดบ่ได้คือใบมะกรูด ผมบอกเลยมันหอมดี มันหอมมากก็คือใบมะกรูดนี่แหละครับ อืม หั่น หั่นเป็นชิ้นน้อยๆลงไปเลย ขออภัยผู้บ่กินดิบล่ะครับ ผมก็เคยกินมาแบบนี้เนาะอย่าว่ากันเด้อ กินดิบก็ได้ มีต้นหอม โอ้ผักมันบ่งามปานใดน้ำท่วมไหมครับเข้าช่วงหน้าฝนแล้วเบิ่งต้นหอมผมผมปลูกไว้ อยู่ข้างหลังนี่ล่ะ เบิ่งมันใกล้สิหมดแล้วผม ถอนมาเฮ็ดแนวกินดูอะไรก็ได้ นี่เอารากมันทิ้ง ทำความสะอาดออกดีแล้วล่ะครับต้นหอมก็ได้ ล้างทำความสะอาด ขี้ดินขี้ดอนออกแล้ว ซอยเลย หอมหอม หลายคนเห็นผมเฮ็ดแต่ข้างซ้ายแม่นบ่สิว่าผมถนัดซ้ายเดะ ผมซ้ายขวาได้หมดครับผมเขียนหนังสือก็เขียนข้างขวาเดะ ผมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่ที่ว่า ตำแหน่งมันเหมาะกับ ทางใดครับ ถ้าว่าซ้าย ถ้าว่าถนัดซ้ายผมก็เขียนหนังสือข้างขวาแหม จับอย่างอื่นก็ เดข้างขวาเดไปก่อน โอ้หอมขนาดเลย จะมีผักหอมเปรย์ครับ สะระแหน่บ่ได้ใส่ดอกครับมื้อนี้เพราะว่าผักสะระแหน่ผมมันตายหมด นี่ ผักหอมเปรย์ลงไป จะขาดบ่ได้เลยซี่หอมผมขาดบ่ได้ซี่หอมกับต้นหอมนี่ล่ะ อย่างอื่นขาดได้ครับสำหรับผมแต่ว่า ซี่หอมใบมะกรูดต้นหอมนี่ขาดบ่ได้ เดี๋ยวสิได้มาปรุงเลยแหละครับบัดนี้เนื้อลงไป เนื้อที่ฟักไว้ลงไปเลย หอมที่เฮ็ดไว้ก็ลงไปเลย บางคนเพิ่นสิปรุงก่อนแล้วปรุงนัวแล้วค่อยเอาหอมโรยคนทีหลังครับ สำหรับผมแล้วมัน หลายขั้นตอน ซึ่งผมบ่อยากคนดูแหม สังเกตง่ายๆแต่ว่าก็แล้วแต่ มักไผมักมันแล้ว คนดูผมว่ามันไปทางคายเครื่องคนหลายรอบ ผมลืมใส่ตับครับเดี๋ยวขาดบ่ได้เลยเดะนี่ ตับหวาน มันต้องมีตับหวานด้วยครับ ชิ้นโตๆ ไปเลย ตับหวาน นี่ สามสิบกีบลงไปพร้อม เจ้าของเขียงเพิ่นก็ว่างัวจิปอล่ะครับแต่จั่งจั่งแม่นงัวจิปอรึงัวหยังดอกครับแต่ว่า อาจจะบ่แม่นงัวนมดอก เพราะว่าเนื้อมันแข็งดีอยู่ ปรุงเครื่องกันเลยครับผงนัว นี่ ผงนัวแล้วก็จะมี พริกผงข้าวคั่ว ตรงใหม่ครับผมบอกเลยข้าวคั่วลงไปหอมๆ โอ้ย คั่วเองเด้อครับผมนี่ พริกผงข้าวคั่วนี่ ซื้อผมว่ามันบ่ขายหอม สู้คั่วเองบ่ได้ นี่พริกผงเผ็ดๆเลย โอ้จน จนแสบดังครับกินบักพริกผง ผมมักกินขมเด้ ลงไปหลายๆเลยนี่บี บีลงไปเยอะๆ บีขวดน้อยๆนี่ผมใส่แปรเหมือดปุ่นเลยครับนี่ ว่า ผมมักกินขม มักขมมักเผ็ด เหลืออยู่หน่อยๆ ขวดหนึ่ง มีน้ำปลา มีน้ำปลา ผมจะไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับบางท่านก็ใส่ปลาร้าก็แล้วแต่ความชอบใครมันครับผม สำหรับผมแล้วถ้าใส่ปลาร้าผมบอกมองว่า มันค่อนข้างมีกลิ่นปลาร้าด้วยผมไม่ชอบ ขนาดขนาดเพียผมยังบ่ใส่ครับผมบ่ใส่เพียเด้ก้อย แล้วแต่ผู้มักครับมักไผมักมันเนาะ คันเป็น อูเพิ่นเฮ็ดสุกนี่ผมใส่อยู่เพีย เฮ็ดดิบนี่ผมบ่ใส่ครับ นี่อันนี้ลงไปครับแดงๆลงไปเล็กน้อย สีสันมันจะได้ แดงยิ่งครึ่ง จะแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยครับใหญ่ๆโอ้ยขาดแต่หมักลิ้นฟ้าแหละครับ ผมมักคักอีหลีหมักลิ้นฟ้ากินดิบกินสุกได้หมดผมเผาไฟก็แซ่บ สุกนี่สุกหมายถึงแบบสุกแบบเผาไฟครับ บ่แม่นสุกแบบให้มันแก่มันสุก เครื่องปรุงที่สำนีครับ เราจะมา คุเล่คุเล่กันเลยครับผม คุเล่บางคนก็ก็คือการคนให้มันเข้ากันนั่นแหละครับบางคนก็เรียก ภาษาอีสานบางพื้นที่ พวกเพื่อนก็เรียกคุเล่คุเล่หรือว่าการคน ให้มันเข้ากันนั่นเอง อืม หอมครับบ่ต้องห่วงกิน หอมขนาด โอ้ย บ่มีบักสองซาวครับมีแต่น้ำบักตูม <laughs> แซ่บอย่างเดียว ท่านผู้ชมว่าเป็นตาแซ่บบ่คัน โอ้คันบ่แซ่บก็ไปหาตรวจสุขภาพโลดเด้อหมู่เจ้า กินแบบนี้บ่แซ่บ มันหอมข้าวคั่วคักขนาดเลยครับตอนนี้ อืม ขม แซ่บ เผ็ด สำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่ได้ คงต้องผ่านครับ สำหรับวันนี้ เพราะว่ามันเผ็ด อืม กินน้ำได้ก็แซ่บแล้วครับผม มามามาครับอันเนี้ย อืมเบิ่งอย่างจริง แซ่บๆนัวพอดีเลยขม เนี่ย อืม อร่อยเหมือนกันนะครับผมรับรองวันนี้สองคนหมดแน่นอนครับ อืม คำใหญ่ๆขมๆแดงยิ่งครึ่งเสียละ ตอนไปเอามามันยังใส่เมนดิดัดดิดัดอยู่ยุคเฉียง นี่แหละครับ เสร็จแล้วพร้อมรับประทานครับผม